ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
มดดำ คชาภา ยิงสายตรงถึงธัญญ่า ปมดราม่าเปิดศึกฟาดเมียน้อย พร้อมแฉวีรกรรมแสบเมียหลวง ตามจับสามีซุกบ้านเล็กถึงหาดใหญ่ จากดราม่าที่มีนักศึกษาสาวรายหนึ่งส่งข้อความถึงน้องลียา ลูกสาวสุดที่รักของสาวธัญญ่าธัญเรศ ภรรยาของหนุ่มเป๊กสัญชัย เกิดเป็นคดีความ ทำให้สาวธัญญ่านั้นเข้าปรึกษาทนายเจมส์นิธิธรแก้วโตเป็นการเร่งด่วน โดยล่าสุดนั้นมดดำ คชาภาตันเจริญ ได้พูดคุยกับธัญญ่าเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า ซึ่งวันนี้ได้คุยกับธัญญ่าคือพี่ย่าบอกว่าบอกพี่เตือนเขาแล้วว่าอย่ามายุ่งกับคนของพี่ ก็บอกพี่เป๊กจัดการน้องด้วย แต่พี่ก็ไม่ได้จัดการอะไร พอถึงตอนนั้นพี่ย่าเลยบอกเราจัดการในแบบของพี่ย่าเลยแล้วกัน นี่เลยลง ไอ จี แบบของนาง คือนางเหนื่อยแล้วนะ นางเคยบอกว่าถ้าเลือกที่จะอยู่ด้วยกันกับคนคนนี้แล้ว อย่าคิดจุกจิกคือหลังๆพี่ก็แค่สนใจแต่ลูก ก็คือลียา พี่ตัดเรื่องจุกจิกไปเลย นอกจากนี้นั้นสาวมดดำยังได้เผยอีกว่า เมื่อก่อนธัญญ่าแสบจะตาย เมื่อก่อนทำรายการทุกเช้า รู้ว่าพี่เป๊กติดผู้หญิงอยู่ที่หาดใหญ่ จะโทรหามด เดี๋ยวพี่มา เดี๋ยวพี่บินไปหาดใหญ่ ไปจับเอาเก้าอี้ปีน และจับว่าพี่เป๊กอยู่กับใคร เมื่อก่อนแสบจะตาย นางบอกว่าเอาจริงๆหลังๆก็สร้างวัด สร้างวา สร้างพระ นางทำบุญสายบุญ คือนางมารู้ตัวเองเหนื่อย เพราะฉะนั้นพี่เป๊กจะไปมีอีกกี่ร้อยกี่พัน นางไม่สนใจ แต่อย่ามาระรานพี่